สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้บรรยากาศสดใส เลยสิมาทำการพิสูจน์เรื่องของขี้ถ่าน อ่าเกี่ยวกับไม้ต่างไม้ ตัวนี้คือไม้ขะยูง เป็นถ่านไม้ขะยูงที่เผาตั้งแต่มื้อนั้น นี่คือขี้เกียจ ด้านนี้คือถ่านไม้เสียว ด้านนี้เป็นถ่านไม้เสียว ขี้เกียจกัน เฮาสิมาวัดกันระหว่างขี้ถ่านสองขี้ถ่านจะมีความแตกต่างกันมากน้อยส่ำใด เฮาจะวัดกันที่ขี้มือสูตรถ่านสาม หมายถึงขี้เกียจหนึ่งกิโล ถ่านสามขีด ขี้เกียจหนึ่งกิโลถ่านสามขีด ในการวัดกันว่าถ่านจะมีความแตกต่างกันมากน้อยส่ำใดส่วนผสมจะเหมือนกันทุกอย่าง แต่ในการตำ เฮาจะนำมาแค่อย่างละครึ่งกิโล เฮาเฮาไม่ขี้เกียจอยู่กิโลหนึ่งเฮาสิแบ่งครึ่ง ขี้เกียจนี่ห้าขีด อืม นี่ขี้เกียจห้าขีด นี่คือขี้เกียจห้าขีด เอามาทาน เอาไว้ฟังถ่านไม้ขะยูงถ่านนี่จะต้องขีดเคิง นี่ถ่านขีดเคิงพี่น้อง มันขีดมันขีดเคิงน้อยๆถุงหนักแน่หน่อย ซึ่งเทียบเท่ากับขี้เกียจกิโลหนึ่งถ่านก็ต้องสามขีดเฮาใส่แค่ครึ่งกิโลถ่านขีดครึ่ง ขี้เกียจฟังไม้เสียว ก็ห้าขีดคือกัน อืมขี้เกียจฟังไม้เสียวก็ห้าขีดคือกัน บานถ่านบานนี่ถ่านไม้เสียว ถ่านตัวนี้ถ่านไม้เสียว ถ่านไม้เสียวก็ขีดครึ่งคือกัน ประมาณขีดน้อยๆลื่นกันน้อยหนึ่ง เฮาสิมาเบิ่งกันวัดกันที่ขี้มือสูตรถ่านสามพี่น้องระหว่างไม้ขะยุงด้านนี้ไม้ขะยุง ด้านนี้ไม้เสียว อ่า ด้านไหนสิมีเสียวหน่อยเสียวหลายกว่ากัน <laughs> ด้านไหนสิกิน อ่ากินกันหลายกว่ากันนะนะ เดี๋ยวบานนี้ จังไปชมกันพี่น้อง สำหรับขี้มืออาจจะมีหลายคนสอบถามมาว่า อ่าขี้มือ ถ่านแปดถ่านเก้าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใด ก็เลยจะอธิบายอยู่ในคลิปนี้นะ ถ่านแปดถ่านเก้านี่หมายถึงว่าที่เขาเจ้าใส่เฮ็ดบั้งไฟทอสองไฟทอห้านะ ถ่านแปดถ่านเก้านี่หมายถึง ขี้เกียจนี่เขาจะเขาจะเอานับร่วมกันสี่กิโล เฉพาะขี้เกียจนี่เขาสิสั่งใส่กันสี่กิโล นี่ ถ่านนี่เขาสิเอาสั่งใส่กันรวมแล้วเป็นแปดขีดเก้าขีดแปดขีดเก้าขีด เอาตีเฉลี่ยเก้าขีดเอา ที่เขาว่าถ่านแปดถ่านเก้านั่นแหละพี่น้อง สรุปแล้วเมื่อเขามาแยกออกจากขี้เกียจสี่กิโลถ่านแปดขีดเก้าขีดนี่ มันจะเทียบเท่ากับขี้เกียจหนึ่งกิโล ถ่านสองขีด สองขีดสองมิลสองขีดสามมิลประมาณนี้ ถ้าเป็นถ่านแปด ถ้าเป็นสูตรถ่านแปดก็คือขี้เกียจหนึ่งกิโล ถ่านสองขีดอ่า นี่สูตรถ่านแปดที่เขาเอิ้นนั่นล่ะเพราะ เพราะว่าผู้ลางคนก็ สิเฮ็ดแค่กิโลเดียวก็เลยจักสิเฮ็ดแนวใดนะหมายความว่าจั่งซี้ที่แยกออกมาให้แล้วนี่ ขี้เกียจหนึ่งกิโลถ่านสองขีด เพราะเขาเฮ็ดบั้งไฟท่อห้าท่อสองก็ดีเขาจะสั่งใส่กัน หนึ่งโลสองโลสามโลสี่โลขี้เกียจเนี่ยเขาสิมาย่างไว้สี่กิโลแล้วเขาเขาจะเอาถ่านนี่ มาร่วม มาสั่งใส่ แปดขีดซึ่งแยกออกมาตามสัดส่วนก็คือขี้เกียจหนึ่งกิโลถ่านสองขีด สอง สองสี่เป็นแปด โลโลละสองขีดขี้ถ่านโลขี้เกียจโลหนึ่งถ่านสองขีดรวมแล้วก็สี่โลก็เป็นถ่านแปดขีดพอดี ถ้าเป็นถ่านเก้าบาทนี่ ก็คือขี้เกียจสี่กิโลถ่านเก้าขีดเมื่อเฮาแยกออกมาแล้วขี้เกียจหนึ่งกิโลก็เทียบเท่ากับถ่าน สองขีดกับอีกสองมิลกว่าๆประมาณสามมิลสองมิลสามมิลใส่ไปโหลดพี่น้องประมาณสามมิล ประมาณสามมิล สามหนึ่งเป็นสาม สามสองเป็นหก สามสามเป็นเก้า สามสี่สิบสองเนี่ยมันสิเลื่อนไปสองขีด มันสิเลื่อนไปประมาณสองมิลสองสี่หกแปด ประมาณสองมิลกว่าๆสองขีดสองมิลสองขีดสามมิลประมาณนี้ นี่คือถ่านหนึ่งกิโลถ่านสองขีดสองมิลสองขีดสามมิลแล้วแต่นะนี่คือสูตรถ่านเก่าด้วยพี่น้องเด้อ ที่เขาเจ้าเฮ็ดบั้งไฟท่อห้าน่ะ ฉะนั้นเมื่อไปซื้อขี้มือข่วงบั้งไฟท่อห้าเขาเอิ้นว่าขี้มือข่วงท้องบั้งออกมาเป็นหยังขี้มือมันจังแห้ง เพราะเพิ่นเฮ็ดสูตรนั่นขี้เกียจหนึ่งกิโลถ่านสองขีด ถ่านสองขีดน้อยๆมันก็เลยได้ขี้มือที่แห้งอะนะ บาดนี้ถ้าเฮามาตำ เริ่มต้นจากขี้เกียจดิบจังซี่นี่เริ่มต้นจากขี้เกียจดิบซื้อขี้เกียจมาเป็นโลจังซี่ เอามาแล้วก็ มาตำใส่ถ่านสามถ่านสี่ ความแรงมันก็เลยบ่ทอกับขี้มือที่ที่เขาปั่นที่เขาควงออกมาจากท้องบั้ง ถ้าอยากให้มันแรงทอกันก็ลองใส่เบิ่งพี่น้อง ขี้เกียจกิโลหนึ่งใส่ถ่านสองขีด รับรองบ่ผิดหวังแน่นอนจวดๆเลย <laughs> ขึ้นดีเป็นตาหน่ายแห้งก็แห้ง คันตำใส่กันผสมมาดำจังหน่อยนี่เร็วเร็วพร้อมนะ มื้อนี้ก็เลย สิมาดวลกันนี่ล่ะเฮ็ด เฮ็ดเป็นถ่านสามบ่แม่นถ่านสองซึ่งมันจะถ่านหลายกว่า ซึ่งมันก็มาตรฐาน ตามขี้มือน่ะถ่านสามมันก็พอเฮ็ดได้นะแต่ว่าถ่านสี่ก็เฮ็ดได้แต่ว่ามันจะบ่ค่อยแห้งจักหน่อยมันจากโพดถ่านถ่านห้าก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วขี้เกียจกิโลหนึ่งถ่านห้าขีดนี่ปรากฏว่าถ่านเหลือหลาย จูดเบิ่งแล้วนี่ขี้ถ่านมันสิยั่งคือขี้เกียจเนี่ยบ่สามารถที่จะเอาขี้ถ่าน เผาไหม้ขี้ถ่านไปได้เบิดนะมันจะยั่งเป็นถ่านแดง มันจะยั่งเหลือเป็นถ่านแดงๆอยู่เป็นถ่านก้อนดำๆอยู่ ขนาดตำประมาณอ่า เกือบสี่สิบนาทีใส่หมาดเข้าไปสองซ้อน อ่าขี้เกียจ ขี้เกียจเครื่องโล ถ่าน สองขีดเครื่อง ปรากฏว่ามันโพดขี้ถ่านตัวนั้นคือขี้มือสูตรถ่านหา แต่ว่ามื้อนี้เขาสิมาดวลกันระหว่างไม้ขะยุงเฮ็ดเป็นถ่านสามเฮ็ดเป็นถ่านสามไม้ขะยุงถ่านสามไม้เสียวก็ต้องถ่านสามคือกันดวลกันไปชมกันบาดพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดบาด นี่เป็นถ่านไม้ขะยุงเขาสิตำถ่านไม้ขะยุงก่อน ขี้เกียจ ขี้เกียจครึ่งครึ่งโลห้าขีดถ่านไม้ขะยุงสามขีด เขาสิมาตำเป็นถ่านสามดวลกันกับไม้เสียว นี่คือไม้เสียว เหมือนกัน ขี้เกียจห้าขีดถ่านขีดเครื่อง รวมแล้วก็คือเป็นถ่านสาม ระหว่างไม้พยุงนี่คือไม้พยุงกับไม้เสียวตัวนั้นจะเป็นจังไดพี่น้องบาดนี่ อ่ะอย่าเสียเวลาพี่น้องเอา ใส่โคกเลยเฮา เหมือนเดิมพี่น้อง ใส่โคกแล้วก็ ขี้เกียจ ตามลงไป ตามลงไปเลยขี้เกียจพี่น้องอ่า จวดจวดเลยบาดนี่เฮาตำเลยบาดนี่เดี๋ยวจังไปชมกันบัดตำแล้วพี่น้อง หลังจากเฮาตำขี้มือละเอียด เข้ากันดีแล้วก็อย่าลืมนี่พี่น้อง ของสี อันแม่นตำหุงกับผงชูรสแล้วนี่ ใส่เข้าไปเครื่องขีดแล้วพี่น้องเด้อกิโลหนึ่งก็ใส่ประมาณขีดหนึ่ง นี่มันขีดหนึ่งตัวนี้มันเครื่องขีด ใส่เข้าไปเลยบาดนี่ผงปรุงรสเท่านี่ บ่เป็นผงชูรสเด้เป็นมาดพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย ขี้เกียจเครื่องกิโลใส่ เครื่องขีด ถ้าขี้เกียจกิโลหนึ่งก็ใส่ขีดหนึ่งพอดี ตัวนี้คือสูตรถ่านสามเด้อนี่พี่น้อง ถ่านสามไม้ขยุงสิเป็นไม้ขยุงไม้เสียวถ่านหยังกระซังก็ใส่ตามส่วนนี่แหละ หลังจากใส่ไปแล้วเราก็ตำจนกว่ามันสิเข้ากันบาด หลังจากตำผ่านไปประมาณสี่สิบนาที ขวดออกมาฮอนพี่น้องบาดนี่ ขวดออกมาฮอน ตัวนี้คือ เมื่อสูตรถ่านสามไม้ขะยุง หลังจากใส่หมาดเข้าไปสิเห็นว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะมีหมาดผสมจากหน่อย เดี๋ยวเราสิมาฮอนกันบานพี่น้อง การฮอนก็เหมือนเดิมแพ้กระแยง เนี่ย ตะแกรงมาตรฐานเฮา ย่ามน้ำแกงมากก็เฮ็ดเป็นแพร่กองปลาย่ามเกี่ยวเขาก็ใส่เป็นล้าน ย่ามน้ำบงฟื้นก็ใส่ฮอนขี้มือได้ <laughs> เดี๋ยวฮอนกันเลยบานนี้พี่น้องเดี๋ยวสิไปจูดในเบื้องบานหลังจากฮอนแล้วอ่ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเราจะมา ทดลองเบิ่งว่าขี้มือถ่านสามไม้ขยุงจะเป็นแนวใด โอ้เนี่ยบ่เห็นเลยพี่น้อง ขวดมันถูใส่ทางนี้ เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวสิบีบเป็นแปะๆแนวนี้ลองเบิ่งสิเป็นแนวใด อ่ะ นี่คือขี้มือถ่านสามไม้ขะยุงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแล้ว ต่อไปเฮาก็สิตำถ่านไม้เสียวบาดนี้ ก็คาดว่าน่าจะบ่ต่างอิหยังกันมากมายนะพี่น้อง อันนี้มันยังมีความ ความเปียกอยู่ ความซุ่มมันนะ ถ้าตำต่อไปอีกเลยยิ่งจะมีความแรงขึ้นพี่น้อง นี่คือขี้มือถ่านสามเดี๋ยวเฮาไปตากมัน หลังจากนี้เฮาก็มาปฏิบัติการต่อพี่น้อง เป็นถ่านไม้เสียวบาดนี้ขีดเครื่อง นี่ถ่านไม้เสียว หลังจากตำถ่านไม้ขะยูงไปแล้วเสร็จเรียบร้อย ขี้เกียร์ ครึ่งโลห้าขีด น้ำก็เหมือนเดิมใส่ ใส่ให้มันบ่เวลาตำมันบ่ไงนะ ตำเลยบาดนี่ เหมือนเดิม อันนี้คือถ่านไม้เสียว สูตรถ่านสาม ขี้เกียร์ ห้าขีด ถ่านขีดครึ่ง มาดเครื่องขีด หลังจากเราตำไปสักประมาณ จนกว่าขี้มือเข้ากันแล้วพี่น้อง ก็ ถึง เวลาที่เราจะต้อง ใส่ผงปรุงรสเหมือนเดิม ตัวนี้คือมาดบ่เป็นผงชูรส ทำให้ขี้มือแห้งขึ้น ใส่เข้าไปเครื่องขีดพี่น้อง เครื่องขีดซ้ำกันกับไม้ขะยูงตัวนี้คือไม้เสียว นี่ เดี๋ยวก่อนหลังจากนี้ก็ตำเข้าไปบัด หลังจากใส่ผงปรุงรสเข้าไปแล้ว ตัวนี้เป็นผงปรุงรสขี้มือคือมาด ผงปรุงรสตำบักหุ่งเอิ้นผงชูรส ผงปรุงรสขี้มือคือมาดนี่แหละขาดบ่ได้พี่น้องใส่เข้าไปนี่จักไม่ยังมันดีโลด หลังจากผ่านไปสามสิบนาทีก็ถือว่าเข้ากันดี หลังจากเขาใส่มาดลงไป นี่คือถ่านไม้เสียว สูตรขี้มือถ่านสามใส่ถ่านไม้เสียว เปรียบเทียบดวลกันระหว่างไม้ขะยูงกับไม้เสียว อย่างไหนจะเป็นสุดยอดสิมีความแตกต่างกัน มากหน่อยซ้ำใดพี่น้อง ตอนนี้กำลัง เดี๋ยวเขาจะขวดไปตากนะ ตัวนี้มันอยากเปียกแน่หน่อยใส่น้ำไหล คันใส่น้ำหลายคันเปียกหลายก็ถือว่าเขามันสิเข้ากันดีนะ มันน่าสิแห้งกว่ากันก็บ่จัก ว่าหลังจากใส่มาดลงไปแล้ว ตำจนมาดบ่ปรากฏ คือให้เห็นมาดน้อยที่สุดนะยังสิเข้ากัน หรือพี่น้องสิใส่ ผู้ใดสิเฮ็ดก็ ใส่ตั้งแต่ตอนใส่ถ่านกับขี้เกียจแต่ที่แรกก็ได้บ่ผิดแนวนะ มันก็อยู่ในส่วนผสมของขี้มือคือกันนะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับถ่านไม้เสียว ถ่านสาม ขี้มือสูตรถ่านสามไม้เสียว เดี๋ยวเราสิมาตากนำกันกับถ่านไม้ขะยุง ตัวนี้เป็นถ่านไม้ขะยุงพี่น้องแล้วแล้วตัวนี้เป็นถ่านไม้เสียว เดี๋ยวมันแห้งเขาสิมาจูดเบิ่งบานว่ามันสิมีความแตกต่างกันมากน้อยส่ำใดระหว่างไม้ขะยุง นี่อยู่ถาดเทิง ไม้เสียวถาดล่าง เรียบร้อยพี่น้อง ขี้มือ หลังจากตำแล้วมื้อเช้านี่สามถาด สามถาดสามสูตรสามสไตล์ ตัวนี้คือถ่านไม้เสียว เฮ็ดเป็นถ่านสาม ตัวนี้คือถ่านไม้ขะยุงถ่านสามคือกัน ตัวนี้ ถ่านห้าเขาเอิ้นสูตรถ่านห้า ถ่านไม้ขะยุงคือกันนี่ถ่านห้า สามสูตรสามถาดสามสไตล์เดี๋ยวสิไปจูดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดบาดเฮาสิไปเบิ่งกันว่า แต่ละสูตรสิเป็นจังใดแต่ ถ่านสามสองถาดนี่น่าจะบ่ต่างอิหยังกันมากมายแต่ว่าถ่านห้านี่สิมีความต่าง ถ่านสามถ่านสาม มันสิข้ามถ่านสี่ไปมันสิไปเป็นถ่านห้าเลย คือการทดลองว่าถ่านห้ามันสิเป็นจังไดนะ ถ้ามันเฮ็ดได้ถ้ามันเป็นขี้มือได้เฮ็ดแต่รุ่นนี้เพราะมันได้หลาย <laughs> ลงทุนขี้เกียจกิโลหนึ่งมันใส่ถ่านได้ห้าขีดซึ่งว่า มันมันได้หลายปริมาณได้เยอะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดนะเดี๋ยวสิไปลองกันบาดนี้ตัวนี้ถ่านห้า ตัวนี้ถ่าน ไม้ ขะยุง ตัวนี้ถ่านไม้เสียว อ่ะชมกันบาดพี่น้อง นี่คือ ถ่าน ไม้ ขะยุง นี่ถ่านไม้ขะยุง อ่ะบานชมบาน ถ่านไม้เสียว อ่า นี่ถ่านไม้เสียว ตัวนี้คือถ่านหา ไม้ขะยุงแต่ว่าเป็นสูตรถ่านหาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบาน เราจะเห็นว่าถ่านหานี่ เริ่มจะเห็นเข่าล่างของ ความขี้ถ่านบ่สามารถ ไหม้หมดได้ เราจะเห็นกากขี้ถ่าน มันเป็นขี้มืออ่อนๆนะ บาดนี้เดี๋ยวสิเอาขี้มือตัวที่ใส่อยู่เป็นประจำ ตัวนี้ได้มาจากขี้มือข่วงบั้งไฟทอหาซึ่งเขาจะเฮ็ดเป็นขนาดขี้มือสูตรถ่านสอง ถ่านสองขีดเกียร์กิโลหนึ่งถ่านสองขีด บ่เกินสองขีดสามมิลนี่ เป็นขี้มือบั้งไฟทอหา ขี้มือลำตัวขี้มือข่วงนะเบิ่งความแตกต่างกันบ่บาด ดูลักษณะ ก็ถือว่า สามอย่างนี้มีความใกล้เคียงกัน ตัวนี้คือสูตรที่ใส่อยู่ประจำ ตัวนี้คือ ขี้มือตัวตำไม้ ตัวนี้คือขี้มือตัวตำไม้ ถ่านสามถ่านสามตัวนี้เป็นถ่านสอง ขี้มือถ่านสอง ตัวนี้เป็นขี้มือถ่านห้า สามอย่างนี่คล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้มันจะอ่อนจักหน่อย สูตรถ่านห้าสิเป็นจังไดลำตัวสิไปดีวะ โอ้โห ไปได้คือกันพี่น้อง ถ่านห้า เรียบร้อยถ่านไม้ขยุงสูตรถ่านสามพี่น้องเขาจุดบังลำตัวซื่อๆเด้อ โอ้โห อันนี้แท่งสูงแตกพี่น้อง ตัวนี้เป็นบั้งที่สองของสูตรถ่านไม้ขยุงสูตรถ่านสามพี่น้องบางหันนี่แท่งหูสูงจังหน่อยมันแตกเดี๋ยวเดี๋ยวสูงมาได้ โอ้ บั้งนี่เป็นสูตรถ่านไม้เสียวถ่านสามถ่านสามไม้เสียว โอ้โห โอ้ย บั้งสุดท้ายบานนี่เป็นถ่านไม้เสียว สูตรถ่านสามพี่น้องถือว่าไปได้อยู่ใจเหงาดีอยู่นะ ทดลองขี้มือซื่อๆบ่ทันได้เฮ็ดลำตัวจริงๆจังๆอะนะเฮ็ดเบิ่งขี้มือซื่อๆมันอยู่มันสิร่วมกันอยู่ในคลิปไอ้ตามขี้มือนี่ล่ะเอาไว้ตอนท้ายๆเฮ็ดเฮ็ดลำตัวให้เบิ่ง ย่านมันยาวนะคลิป เบิ่งกันบานถ่านไม้เสียวสูตรถ่านสาม ใจยาวดีอยู่พี่น้องถ้ารีดแน่นๆนี่โอ้ขึ้นใจยาว โอ้โห โอ้ติด โอ้ โอ้โห บ่หลุดบังละสี่สิบพี่น้องบังละสี่สิบได้สบายสบาย บังนี้คาดว่าจะได้ห้าสิบพุ่นตัวนี้ อ่ะเฮาเอาแค่ลำตัวซื่อๆพี่น้อง เดี๋ยวจังไดก็รอชมคลิปประลองกันระหว่างอ่าถ่านไม้ต่างๆตอนนี้กำลังสะสมไม้สูตรต่างๆอยู่ว่าจะได้ซ้ำใดนะ เดี๋ยวจังรอติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้สำหรับการเฮ็ดลำตัว ท้ายคลิป ก็ เอาไว้ซ้ำนี่พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องลำตัวกะขี้มือก็ตำแล้วแล้วเดี๋ยวซ้อชมคลิปเต็มๆช่วงนี้ฝนตกแน่กับฟ้าก็เลยบ่เปิดปานใด ขอบคุญขอบคุณที่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ติดตามพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง